ดูนี่สินี่มันสายรุ้งอ๋อ ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็แทบไม่ได้เห็นสายรุ้งเลยอ่ะ ว้าว สายรุ้งกูได้เห็นสายรุ้งแล้วเย้กูได้เห็นสายรุ้งแล้วเว้ย ไม่ได้เห็นสายรุ้งมาประมาณปีสองปีได้แล้วครั้งนี้เพิ่งได้เห็นว้าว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  ไม่เคยเห็นสายรุ้งแล้วมีความขนาดนี้มาก่อน ว้าว ว้าว ว้าวทุกคนดูสิเฮ้ย เป็นสายรุ้งสองเหรอ เหมือนสายรุ้งคู่เลยทุกคน เออใช่สายรุ้งคู่ เดี๋ยวผมมันมันกล้องมันไม่เห็นปะเออกล้องแม่งมองไม่เห็นนะทุกคน ต้องแสงสว่างกว่านี้นิดหน่อยอะดับเบิลแลมโบ นี่เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวห้ามจะเห็นสายรุ้งจางๆอยู่นะห้ามห้ามมองดีๆอ่ะแต่ผมเดี๋ยวคือแบบเดี๋ยวกล้องมันผมลองดูแล้วกล้องมันมันมองไม่เห็น กล้อง มองเท่าไหร่กล้องก็มองไม่เห็นครับ ไหนให้ลองดูตรง ไอ้ตรงสีขาวๆมันต้องดูไอ้ตรงสีขาวๆด้วยว่ะ เออเนี่ยแถวๆนั้นน่ะที่ผมเห็นน่ะ ไม่ใช่ดิมัน แถวไหนวะ อันนั้นมันเป็นแทงน้ำเลยว่ะอันนั้นแทงน้ำว้าวลับเบิลแลมโบ เฮ้ยนี่ไงทุกคนผมเห็นในกล้องแล้ว นิดนึง ว้าว double rainbow สายรุ้งคู่นั่นแหละเอาง่ายๆเฮ้ยนั่นไง เมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ วู double rainbow เดี๋ยวมันอยู่บนบ้านนั่นนั่นนั่น วู double rainbow double rainbow double rainbow แค่อันแรกก็มองยากแล้วอันที่สองนี่มองแบบจางมากเลยอะ คือแบบอันที่สองขนาดที่ผมเห็นมันจางนะเว้ย เชื่อผมมันมันมีจริงๆแต่มันจางมากอะ โอ้ ทุกคนต้องมาเห็นด้วยตาของตัวเอง อืม ไม่เคยเห็น ผมบอกเลยนะว่าผมน่ะแทบไม่เคยเห็นสายรุ้งที่นี่ตั้งแต่มาเนี่ยผมแทบไม่เคยเห็นสายรุ้งเลย แล้วคราวนี้เป็น double rainbow อีกว้าว สองสายรุ้ง โอ้ มันมีคนมันมีคลิปคลิปฝรั่งคนหนึ่งอะที่เขาไปเห็นเขาไปเจอสาย double rainbow สองสายรุ้งสายรุ้งคู่แบบนี้เลยเนี่ย ในกล้องก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกนะ เนี่ยอันที่หนึ่งอะพอเห็นได้แต่อันที่สองมันจางเกินไปอะ อืม ว้าว double rainbow เออ อืม ผมอยาก ผมดีใจมากเลยที่ผมได้เห็นสายรุ้งคู่ครั้งแรกในชีวิต สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย ให้ดูความสวยงามของสายรุ้งก่อนที่จะไป